คนร้ายก่อเหตุอุกอาจค่ะ อาศัยจังหวะผู้เสียหายเป็นผู้หญิงที่อยู่แค่เพียงลำพังกำลังจะปิดร้านค่ะ ใช้อาวุธปืน จี้กลางหน้าผาก ชิงเงินไปประมาณ 2,000 บาท ซึ่งใช้เวลาก่อเหตุไม่ถึง 1 นาที เราไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนค่ะ นี่เลยค่ะ มาแล้วค่ะชายคนร้าย สวมเสื้อสีแดง กางเกงวอร์มขายาว สวมหมวก แล้วก็มีหน้ากาก ปิดบังใบหน้าก้าวเข้าไปในร้าน อันนี้ช่วงนี้ก็คือก้าวเข้าไปก่อเหตุกับผู้เสียหาย ใช้อาวุธปืนค่ะ จี้ แล้วก็ชิงเงินจากผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิงอยู่ภายในร้านเพียงลำพัง ใช้เวลาไม่นานค่ะ เรียกว่าก่อนจะออกมาแล้วก็รีบวิ่ง คร่อมรถจักรยานยนต์ค่ะ ขับบึ่งหนีไปนะคะ ตัวผู้เสียหายเองค่ะ ด้วยความตกใจก็วิ่งออกมาจากในร้าน เป็นผู้หญิงเพียงลำพังอายุ 23 ปีค่ะ ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านนะคะ เคาะประตูพยายามเคาะประตูเรียกเพื่อนบ้าน ตอนนั้นก็ค่ำแล้วดึกแล้วนะคะเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกของคืนที่ผ่านมาค่ะ บริเวณโซนด้านหลังวิทยาลัยอาชีวนครศรีธรรมราช ถนนศรีปราดตำบลคลัง อำเภอเมือง หญิงอายุ 23 ปีค่ะ เธอเป็นเจ้าของร้านนะคะ เพิ่งจะเปิดจำหน่ายเสื้อผ้าแฟชั่น ประมาณ 2-3 เดือนหลังจากได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 กลับมาจากจังหวัดภูเก็ตเพื่อมาขายเสื้อผ้าในบ้านเกิดกระทั่งคนร้ายค่ะ ก้าวเข้ามาภายในร้านบุกใช้อาวุธปืนสั้นค่ะ ที่สังเกตเห็นเป็นปืนลูกโม่ จี้ที่หน้าผากของเธอบังคับเอาเงิน ให้เปิดลิ้นชัก เธอเองก็เอาเงินทอนที่มีอยู่ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาท ให้กับคนร้ายไป ก่อนที่คนร้ายจะวิ่งหลบหนีไปดังกล่าวนั่นเองค่ะ เรียกว่าเป็นเหตุที่อุกอาจมากๆ ก่อนแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบ ฟังเสียงของผู้เสียหายค่ะ
เดินเลียบมารู้มุมกล้องอะค่ะ แล้วก็เดินเข้าในร้าน แล้วก็ไปที่เคาน์เตอร์เลย แล้วก็เอาปืนจี้มาตรงข้างหน้าเลยค่ะ แล้วก็บอกว่าอย่าเสียงดัง แล้วก็เอาเงินให้เราเปิดลิ้นชัก แล้วก็เอาเงินไปเงินไม่เยอะอะค่ะ มันเป็นเงินทอน แต่ว่าโชคดีที่ว่าไม่เห็นทรัพย์สินที่มากกว่านั้น แล้วก็เดินออกไปค่ะ แบบใจเย็นมากเลย แบบว่าทำแบบแป๊บเดียวค่ะ
เข้ามาประมาณกี่นาทีได้
ไม่ถึง 1 นาทีอะค่ะ ใช่
คนร้ายมาแค่เพียงคนเดียวเหรอคะ
คนเดียวค่ะ
มีสวมหมวกสวมอะไรไหม
สวมหมวกใส่แมสค่ะ ใส่เสื้อสีแดง แล้วก็กางเกงวอร์มเขียวขาวค่ะ
ลักษณะอาวุธเป็นอาวุธปืนยังไงคะปืนสั้น
ใช่ค่ะ ปืน เขาเรียกปืนอะไร ปืนลูกโม่ไหมคะค่ะใช่ค่ะ
อืม
สีเงินค่ะ
พูดใต้พูดกลางคะ
พูดใต้ค่ะ ใช่
เราก็ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเนาะเพราะว่าปกติไม่ได้อยู่นครค่ะอยู่ภูเก็ตใช่ค่ะไม่ค่อยมีเพื่อนที่นี่เท่าไรใช่ค่ะ
มาเปิดร้านตรงนี้นานยังคะ
ประมาณ2-3เดือนค่ะ
โดยปกติเราจะปิดร้านประมาณกี่โมง
ประมาณนั้นเลยค่ะตอนนั้นเป็นเวลาปิดร้านแล้วค่ะที่เข้ามาใช่ค่ะเนี่ยปิดประตูด้านนี้ข้างหนึ่งแล้วแล้วก็เปิดด้านนี้ไว้เคลียร์กำลังเคลียร์บิลอยู่ตอนนั้นใช่ค่ะ
อืม ทรัพย์สินที่ได้ไปเป็นอะไรบ้างคะ
เป็นเงินทอนค่ะเพราะว่าเงินที่ว่าเก็บไว้หลักๆนี่คือ
อือฮึ
เหมือนกับจับโดนแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรไงคะเนี่ยกระเป๋าใบนี้เลยค่ะ
อืม อืม
มีเงินอยู่ใช่
ก็หลักพันไหมที่ได้ไปประมาณ
พันเกือบ2,000น่ะค่ะมันเป็นเงินสำหรับทอนใช่ค่ะเพราะว่าเงินหลักอะจะอยู่ในกระเป๋านี้ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตกใจมากเลยค่ะก็พูดไปกับเขาว่าทำได้ยังไงโควิด ขายของก็ไม่ได้แล้วเขาก็พูดอย่างเดียวว่าอย่าดังแค่นั้นแหละค่ะ ใช่พูดกับเขาไปอย่างนั้นใช่
ปกติแล้วที่ร้านเราอยู่กันกี่คนนะคะ
อยู่คนเดียวตลอดค่ะใช่ค่ะมีเพื่อนแวะเวียนมาใช่ค่ะ เหมือนกับว่าคนร้ายน่าจะรู้ว่าเราอยู่คนเดียวใช่ค่ะน่าจะ เวียนหลายรอบแล้วอะค่ะใช่ค่ะ
ดูภาพคนร้ายกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในวันที่ก่อเหตุเองเนี่ยก็คือใส่เสื้อยืดสีแดงแขนยาวสวมหมวกแก๊ป กางเกงเป็นลักษณะคล้ายๆกางเกงวอร์มสีเขียวเข้มมีแถบสีขาว ใส่แมสปิดบังใบหน้า ใครเองที่อาจจะรู้จักนะคะชายตามภาพของกล้องวงจรปิด ทั้งลักษณะท่าทางการเดินนะคะรูปร่างผอมอายุประมาณ 20-30 ปีสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชหรือแจ้ง 191 เพื่อแจ้งเบาะแสนำไปสู่การจับกุมจะได้ไม่ก่อเหตุนะคะกับผู้เสียหายรายอื่นต่อไป ยิ่งสถานการณ์ช่วงนี้แน่นอนค่ะโควิด -19 ทำให้หลากหลายอาชีพเองนะคะเรียกว่าได้รับผลกระทบกันทั่วหน้ามาเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะใครเองก็ไม่อยากจะเจอ แล้วก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดนั่นเองค่ะ